สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับแฟนเพจทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตช้างแอนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะโปรดปรานค่ะ
ครับ ตามติดชีวิตช้าง at ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางครับ อำนาจครับผม
หายหน้าหายตาไปนานกับรายการตามติดชีวิตช้างเรายังมีชีวิตอยู่นะคะ <laughs> และ
ครับ <laughs>
อี พี นี้เรากลับมาอีกครั้งด้วยความยิ่งใหญ่ค่ะ ทางด้านหลัง
ทาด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 า
นี่นะคะ วันนี้เราจะมาในชื่อตอนที่ว่า
หมด
<laughs> ใจเย็นเนอะ
<laughs>
กินมันเข้าไปเลย
โอเคครับ
ตามติดชีวิตช้างตอนนี้นะคะ มีชื่อตอนว่าตามติดชีวิตช้างงานะคะซึ่ง
ครับ
เราจะได้เห็นอะไรบ้างคะพี่อำนาจใน อี พี นี้
อ่าในสัปดาห์นี้เรียกเป็นสัปดาห์ก็ได้เนาะพี่เนาะก็คือเราจะได้เห็นวิธีการดูแลนะครับช้างเพศผู้มีงาของเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำงานของพี่ควานด้วยตลอดหนึ่งวันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงพาเข้านอนเลย
ใช่ค่ะว่า ใช่ และตอนนี้ด้านหลังของเรานะคะ ก็คือช้างงาที่มีลักษณะสวยงาม ซึ่งแบบสาวเห็นสาวกรี๊ดนะคะเชือกนี้นะคะ ก็คือพี่นิ้งหน่องของเรานั่นเองนะช้างงาของเราบริเวณนี้เราเรียกกันว่า
ใช่ครับ ที่เรียก ปางแม่วัง
ปางแม่วัง ก็ต้องเลี้ยงดูด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของช้างงาของเรา ซึ่งจริงๆเราน่าจะมีอยู่หลายสิบเชือกด้วยกันนะคะในใช่ค่ะ
มีเยอะเลยเนี่ยถ้าที่เรามองเห็นด้านหลังก็จะมีเยอะมากๆสิบกว่าเชือกจริงๆสิบกว่าเชือกแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะ นี่คือกลุ่มทั้งหมด แล้วก็กิจกรรมวันนี้เราจะเห็นช้างงาของเราได้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นในตอนเช้านะคะ เราก็จะเห็นพี่ควานได้ทำความสะอาดหลัก ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเขาทำความสะอาดหลักกี่โมงทำอย่างไรยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ
หลังจากทำความสะอาดเราทำอะไรต่อคะพี่อำนาจ
หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีการพาเขาไปอ่าออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับผมออกกำลังกายตรวจเช็คสุขภาพ
อ่า
แล้วก็ดูความผิดปกติ
อ่าต่างๆว่ามีไหมอย่างไรนะคะ
นะครับ ใช่
ถ้าเกิดว่ามีก็อาจจะต้องแจ้งคุณหมอหรือว่าเดินทางไปที่โรงพยาบาลช้างนะคะ เพื่อทำการรักษา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องช้างจะต้องทำอะไรต่อคะหลังจากออกกำลังกายเสร็จ
ถ้าไม่มีเสร็จก็จะสามารถที่จะเดินเข้าไป enjoy อยู่ในป่าแล้วก็จะไปเลี้ยงในป่า
อ่าก็จะ รวมอ่ามีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็เดินเข้าป่าไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาทั้งวันตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึงบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยน้องช้างก็จะได้พักผ่อนอยู่ในป่านะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูกันด้วยว่าในป่าที่เขาอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร เราต้องให้เขาจัดการการอยู่หรือความปลอดภัยอย่างไร แล้วก็ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยพี่ควานก็จะเดินทางเข้าไปรับน้องช้างออกจากในป่า แล้วก็มามัดหลักไว้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเพื่อที่จะให้เขาพักผ่อนในเวลากลางคืนได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ Ah, Good day and hello to everyone uh, for from both of us. Uh, it may be a long time that we didn't like uh, come to see everyone uh, at the Elephant Channel uh, at, at the YouTube here.
ใช่ค่ะ yes อือฮึ
For today, we very uh, grateful and we very happy to come back to visit
อือฮึ
the
Bull elephant อืม
Bull elephants นะ that behind us, and also actually we have another bull elephants also that gonna participate นะ and come to join with us for today.
อือฮึ
So uh, we gonna like uh, bring everyone to see what we doing and what the activity that we manage to the elephant in here and how we take care and treat the elephant, especially the one have tusks, the handsome นะ bull elephant like the one behind us นะ
อือฮึ อือฮึ
And we gonna let everyone to know also including the exercising stay at the herd, uh, the bull herd.
อือฮึ
We also have the group of the male elephant also, and also like at the time for sleeping at the night นะ
อือฮึ อือฮึ
This is the uh, schedule นะ that you're gonna see นะ
อือฮึ
for our channel for today.
งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมตอนเช้าเราทำอะไรกันบ้างไปเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
และตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงนะคะเราก็จะพาแฟนเพจนะคะมาดูในเรื่องของการเก็บหลักทำความสะอาดในตอนเช้านะตอนนี้เราก็อยู่ที่หลักลูกกบกันนะคะ
เกือบเจ็ดโมงนะครับ
ก็จะเห็นว่าพี่ควานกำลังเก็บทำความสะอาดหลัก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูหลักอื่น ๆ กันว่า ตอนนี้บางหลักพี่ควานก็ยังไม่มาเนาะแต่ว่าก็ทยอยทยอยมากันแล้ว
ทยอยมาเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเป็นเวลาปกติทั่วไปของพี่ควานเขาเนาะ
ใช่ค่ะ กิจกรรมยามเช้า <laughs> กิจกรรมยามเช้านะคะ
ใช่ครับ
ไปค่ะเราไปดูหลักอื่น ๆกันนะคะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ นี่พี่ควานกำลังทำความสะอาดหลักอยู่เขาก็จะโกยๆแบบนี้นะคะทำไมเราจุดไฟตอนเช้าอะคะ
ไอตัวลิ้นไร
อ๋อ มีริ้นไร
นะมีลิ้นลายมากัด
อ่าแมลงต่างๆนะคะ นี่เวลาที่จะเก็บนะคะ พี่ควานก็จะมีการออกคำสั่งให้น้องช้าง หันหลังหันหน้าไปในทิศต่างๆ เพื่อเพื่อความปลอดภัยในการที่จะเข้าไปเก็บอึน้องช้างนะคะ ในแต่ละจุดซึ่งผ่านเวลากลางคืนมานะคะ ก็จะเห็นว่าอึเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ ก็อยู่ที่หลักน้องบุญมีสุดหล่อนะคะ ฉันรักเขาอะดูสิ
เท่มากเลย
หล่อมากๆ
<laughs> พี่ควานละกันครับพี่ควานเท่กว่า
อ่า ให้พี่ควานไปเลย ให้พี่ควานไปเลยครับผม
แล้วก็บุญมีเท่ที่สอง
พี่บุญมีอ่ะเป็นช้างช้างงาที่ถือว่านิสัยน่ารักมากนะคะ
ใช่
เราก็เลยสามารถเข้าใกล้ได้แบบนี้นะคะ จริงๆอันนี้คือใกล้มากนะใช่ใกล้งามากนะคะตรงนี้
สังเกตสังเกตดูทุกเชือกที่เราไปเยี่ยมเยียนมาเขาจะหันหลังให้เราฮะ
ใช่ แต่พี่บุญมีอ่ะสามารถหันหน้าแล้วคือพี่ควานก็เข้าไปเก็บได้เลยนะคะ
หันหน้า แล้วเราก็จะมีความเขาเรียกอะไรอะรู้สึกคือเขานิสัยดีอะความความสบายใจของช้างแต่ละเชือก
ใช่ใช่
มันก็จะมีต่างกัน
ความสบายใจของเราดีกว่า
เออของเรา
ของเราที่จะเข้าหาช้างแต่ละเชือกนะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่านิสัยของช้างเนี่ยเขาก็แตกต่างกันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูแลก็จะต้องมีความเฉพาะเจาะจงพี่ควานเนี่ยต้องมีทักษะในการดูแลที่พิเศษกว่าการดูแลช้างเพศเมียนะเนี่ย
มันอาจจะดูแปลกนะครับ แต่จริงๆเราต้องออกตัวกันก่อนว่าจริงๆเราเป็นคนมีน้ำใจกันมาก
ใช่ <laughs>
เราอยากเข้าไปช่วยนะครับ ตรงด้านหลัง
ได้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 
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเข้าไป
อินดี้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 
แต่ถ้าเรา ถ้าเราเข้าไปเนี่ย อาจจะมีน้ำตาไหลได้ <laughs> น้ำตาไหลอีกแล้ว
ใช่ ก็ต้องต้องระวังก่อนนะคะ อยู่กับช้างงานี่คือต้องระวังน้ำตาไหลอย่างเดียวเลยนะคะ
คือจะต้องบอกว่าเนี่ย อย่าง อย่างของกรณีของพี่ควานพี่ออสท่านนี้นะครับ
ค่ะ
คือช้างบุญมีเนี่ย เป็นช้างที่มาจากพระไพวันใช่ไหม
อ่าเป็นช้างที่เราได้รับบริจาคมาพร้อมกับแก๊งปังบุญนั่นเองนะคะ
คือ ใช่ครับ คือพี่ควานเนี่ยไปอยู่เหมือนคล้ายๆ orientation ที่นู่นเลย ก็คือไปปรับสภาพกับน้องช้างที่นู่นเลยนะครับ
อุ้ยจริงเหรอ ไปทำความคุ้นเคยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เป็นเดือนสองเดือน เดือนหรือสองเดือนนะพี่
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน ไปอยู่ที่นู่นหนึ่งเดือนเลยนะครับ
ตรงนั้นเขาตกมันอยู่
ช่วงนั้นเขาตกมัน
โอ้เป็นช่วงที่ตกมันด้วย
ใช่ คือพี่ควานนะตกมัน
อ๋อเป็นช่วงที่ตกพี่ควานตกมันพอดีอ๋อ
<laughs> ไปอยู่ที่นู่นนะ เพราะรู้ รู้เรื่องเพราะอะไร เพราะมักจะโทรมาหานะ
อ่า
โทรเล่นนะ พี่ควาน
โชว์เล่น
พี่ควานเงียบเหงานะครับ ไปอยู่นู่นอยู่คนเดียวนะ
<coughs>
ก็อันนี้พี่ควานไปปรับสภาพรู้จักกันนะครับ ปรับความคุ้นเคยกันตั้งแต่ตอนอยู่ที่พิษณุโลกเลย
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ดูสิ
เนี่ยเขาแบบนิ่งมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมต่อไปเป็นอะไรเราตามมาเลยจ้า
เขานิ่งมาก ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องช้างนะครับที่จะมาออกกำลังกายนะครับผม ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเชือกด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่พี่ควานพาไปเดินรอบๆอ่างนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดที่น้องช้างจะมารวมกันนะเรียงระยะห่างเสมอกันนะครับ แต่ก็จะมีการเว้นช่วงนะครับ So right now uh, we are in the front of the male elephant that just finished walking around the reservoir over there, and and right now the elephant's gonna maybe lie down on the belly. So seven elephants over here. So it starts from lift the trunk up, and also for the next reaction, this is lie down on the belly. It's not serious exercise, so it's just like a soft exercise. Just let them know they like a lie down on the belly, because this posture is very important when go to the hospital also. Look at this tree, so they can get approach approach to each other. That's and really nearly and close by. So this is mean they always spend the time together.
<laughs> ก็น้องช้างทักทายนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ ก่อนที่น้องช้างจะกลับไปนะครับน่าส่งเสียง ส่งเสียงกันเท่ๆเลยนะครับแน่ถือว่าสิ้นสุดนะครับ การเดินออกกำลังกายของน้องช้างเขาแล้วนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะกลับเข้าไปอยู่ที่ในป่านะครับผมนี่ เป็นขบวนสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี้เราก็มาอยู่กับน้องบุญหลงนะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆเมื่อสักครู่ที่เราตามมาเนี่ยก็มีสามเชือกนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะก็จะเป็น
เนื่องจากว่าเขาก็จัดกระจายกันไปนะครับกระจัดกระจายกันไปในแต่ละที่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีน้องทองคำแล้วก็มีน้องผึ้งใหญ่ แล้วก็น้องบุญหลง
อา เราก็จะเห็นว่า
ใกล้ๆ
พื้นที่โดยรอบก็จะเป็นทุ่งหญ้า ซึ่งถูกอกถูกใจน้องช้างเป็นอย่างมากนะคะ
ตรงนี้นี่ก็เป็นแปลงหญ้าที่นักเรียนช้างที่เคยมาเข้ากิจกรรมฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นก็เคยมาปลูกนะ
อาเขาก็จะมีกิจกรรมปลูกหญ้าด้วย
ตรงเนี้ย อ่า แต่อันนี้นี่คือเหมือนเหมือนน่าจะเป็นไอตัวที่แบบที่พอช้างมากินแล้วแล้วมันเกิดขึ้นใหม่ละ
อาเขาก็แตก
นะเป็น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 รุ่นนั้น
งอกใด ๆ
เหมือนทองคำเราจะเห็นแค่หลังเขาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ กำลังจะบอกว่าตรงนู้นเราเห็นแบบหลังแบบ
<laughs> Uh, this is the elephant name บุญหลง They come together, uh, three elephants นะ that they come in this way. Another one over there that we just only see it on top นะ of the back. That is the name uh, ทองคำ
ทองคำ
So they stay close to each other.
อือฮึ
They can communicate, they can talking, and this one can finding the food and grass by themselves นะ surround here. And the mahout gonna stay with him surround here too. Maybe just like uh, when they need to go to collect the grass or carry something, they maybe switch another mahout come to take care and stay over.
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้องช้างนะคะ ก็จะทยอยออกมาจากพื้นที่ป่านะคะ ทีละเชือก
ครับ
ซึ่งก็สายฝนก็โปรยปลายลงมาแล้วนะคะ
<laughs> น้องช้างก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ความเร็วหลังติดบล็อก
นี่ อันนี้ก็เป็นน้องบุญหลงนะครับ
อ่าบุญหลงนะคะ
ที่เราพาไปเมื่อเช้า
แล้วก็นักวิ่งของเรานะคะ หนูทองคำ
นี่แล้วก็น้องทองคำนะครับ
เหมือนมีแฟนเพจถามมาว่าทำไมทำไมทองคำถึงมีงาเดียวคะ
นี่เยี่ยมเยี่ยม
เขาถามมา
งาหลุดงาหลอนครับ
งาหลุดอ๋อ เหมือนฟันหลุดแหละ ถูกไหมอาจจะมีอุบัติเหตุที่เขาเอางาไปกระแทกกับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า
ใช่ครับ
เหตุอันใดอันหนึ่ง <laughs>
จะเป็นในในในภาษาเมืองอะพี่ที่ว่างาหล่อนนี่คือที่แบบว่าหลุดไปแล้วแล้วก็มันไม่งอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะมันจริง ๆ เราก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้อาจจะต้องไปสอบถามคุณหมอให้อีกทีนึงนะคะว่า
อืม
บางทีงาหลุดแล้วมีงอกขึ้นมาใหม่ได้ไหมหรือว่าหลุดแบบไหนที่จะไม่งอกขึ้นมาอีกเลย ที่จริงแล้วว่ามันเหมือนฟันปะบางอันที่แบบถ้าสมมติมันเป็นฟันแท้แล้วมันมีรากฟันหลุดไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ไม่มีราก
อ่าอ่าน่ะน่ะ
เออมันจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามันจะมีเชือกนู้นน่ะที่เราเห็นเขายืนหันหลังพระเม
อ๋อพระเมงาเดียวใช่ค่ะ
พระเมก็เป็นงาเดียวงาหล่อนเหมือนกันที่เราเรียกงาเอก
แหมตอนนี้ก็เราคิดว่าหมดหรือยังคะ
เนาะ หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่หลักกันว่าเขามัดเขาทำอย่างไรบ้างในการดูแลช้างตอนกลับเข้าหลักมัดนะคะตามมาเลยค่ะ
ครับตามครับ
จริงๆอ่ะเมื่อกี้มีการเลือกก่อนว่าจะไปเชือกไหนดีจะตามเชือกไหนดีนะคะ เพราะว่าทุกเชือกจะเข้าหลักพร้อม
ใช่ครับ
ๆ กันหมด ก็เลยเลือกเชือกที่มีแฟนคลับเยอะสุด <laughs> ก็คือน้องกระติดนี่เองเออน้องกระติดนะ
คือน้องกระติดนั่นเองนะครับทางตรงนี้แต่เอาจริงๆนะดูไกลๆพี่ปานเมื่อกี้เหมือนตัวเขาไม่สูงเท่าไหร่แต่พอมาใกล้ๆสูงท่วมหัว
ใช่ เวลาที่เขาอยู่ในกลุ่มช้างด้วยกันอ่ะกระติดจะเหมือนเป็นช้างตัวเล็กน่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าพี่ๆเขาจะตัวสูงใหญ่กันหมดนะคะ
อืม
แต่ว่าพอเรามาได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ก็จะเห็นว่ากระติดนี่คือแบบตัวใหญ่มากนะคะ นี่ให้เทียบกับพี่ควานดูนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
สูงกว่าพี่ควานอีก Alright, everyone. So in the noon นะ in this part, so as we told you, we're gonna come to see how the mahout like bring the elephant after feeding in the forest. But honestly, <laughs> like we couldn't come to get close to see them like on time. And due to one factor that stimulate them have to come earlier because of it have the cloud and also the rainy for now, so it make the elephant and the mahouts gonna get wet. So they have to really like uh, hurry up to come back over here. And some of them like uh, the mahout like uh, went to the hospital to go to get the vaccinate also. So this is the elephant named Katit. He is the bull elephant, the tusker one,
อือ
and he's very beautiful tusk. And also when I watch him like uh, far away, it's very small if comparison with another elephant. But when we get closer, he's taller than me.นะ So it's very nice and it's very beautiful นะ So Katit have the character like always running and easy flighting นะ As you see, I, I think in some part you may be seen when the mahout like a road uh, along the way come to over here, he ran very fast. Yeah, that is Katit นะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบสี่นาทีค่ะ
หนึ่งทุ่ม ครับ
และเราอยู่กันที่ปางแม่วังนะคะ
เนี่ย ต้องขอแนะนำอีกครั้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตามติดชีวิตช้าง แอทศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย จังหวัดลำปาง เฮ้ย ทำไมเราเปิด <laughs> เปิดรายการมาเหมือนรายการคนอวดหมีนะคะ
<laughs> อ่าไม่ใช่นะครับ เป็นรายการคนหวดหมีนะครับ <laughs> ไม่ใช่อีกแล้ว
ยังไม่ใช่อีกค่ะ ตามติดชีวิตช้างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ปางแม่วัง ซึ่งเรากำลังรอพี่ควานอยู่นะคะ ตอนนี้เราขออนุญาตยื่นไฟให้กับตากล้องของเรานะคะ ตากล้องก็มีหนึ่งคนถ้วนนะคะ ถือไฟ ถือกล้อง ถือทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอพี่ควานอยู่นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมยามค่ำคืนของพี่ควานที่มาเข้าเวรในการที่จะตรวจตราในเรื่องของช้างงานะคะ ของเราเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรอย่างไรกันบ้าง
ใช่ครับ
เราจะมาตามติดชีวิตช้างงากันต่อนะคะ จากช่วงตอนบ่ายสาม
ใช่ครับผม
นะอ่า
ว่าเขานอนหลับกันไปแล้วหรือยังเอ่ย ตอนนี้เนาะ <laughs>
น่าจะยังค่ะ เพราะว่าเราก็ยังเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะ
หรือ หรือเขาอาจจะหลับแล้วพอเราไปปุ๊บเขาก็ตื่นทันที
เธออย่าไปพูดอย่างนั้นสิ เราเป็นคนดี เรามาดี โอเค
<laughs>
เดี๋ยวเราจะอันน่าเธอลืม
โอเคครับผม So right now it's very big surprise for you, I think. I I think everyone never seen
For me ด้วย
uh, they never never seen the view like this. This is the first time of us that we like uh, come to visit the elephant in the night time.
อ่ะ อือหือ
So we gonna follow the mahout that what they doing with the elephant in the overnight.
Good.
And actually
Yes.
today right now we waiting for one or two mahouts
อืม
mm, that now we try to contact, but it's have kind like the less signal.
<laughs> No signal.
<laughs> No signal.
I think no signal. <laughs> Yes.
Yeah, so we have to come to open
Mm. Mm.
uh, the channelนะ right right now in here, and we wait for the mahout, and then we're gonna go to visit the elephant and maybe also give the grass to elephant,
<laughs> Yes, the the blue elephant. Yes.
the bull elephants.
Yes.
นะ
Okay. Let's go.
โอเคครับ let's go.
ค่ะ หลังจากที่เราบอกว่า let's go แต่เราไม่ได้ go ค่ะ
Let's go. Let's go.
เพราะว่าฝนมันตก
ตอนนี้ฝนได้โปรยปลายลงมาแทนนะครับ
ตอนนี้ก็เลย ใช่ค่ะ ก็เลยจะถือโอกาสนี้ในการสัมภาษณ์พี่ควานให้ได้รู้เรื่องราวของการเฝ้าเวรในตอนกลางคืนก่อนว่าสำหรับกลุ่มช้างงาเนี่ย เขาจะต้องทำอะไรบ้างแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ What's your name ครับ What's your name?
What's your name คะ What's your name?
My name แจ็คครับผม
My name is Jack นะคะ
นะ My name Jax แล้ว Rose อยู่ที่ไหนครับ
Jackie
แล้วโรสอยู่ที่ไหนครับ
รถน่าจะไปกับเรือแล้วค่ะ และไม่กลับมาแล้ว ค่ะพี่โพดค่ะ
จะหามา
อ้าวพี่พี่โพดชื่ออะไรคะ
<laughs>
แนะนำตัวนิดนึงค่ะแนะนำตัวนิด นึง
What your name ครับ ชื่ออะไรครับผม
สมโพธครับ
อ่า
สมโพธนะ
His name is สมโพธนะคะ
ครับผม
เราเริ่มเข้าเวรประมาณกี่โมงคะของช้างงา
ทุ่มหนึ่งครับผมตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มเข้าเวร
เวลาหนึ่งทุ่มพี่
ครับผม
เริ่มเข้าเวรหนึ่งทุ่ม
พี่เขาดูดูเกรงมากนะคะ ปกติพี่เป็นคนสนุกสนานนะคะเป็นคนโปรยมุกกระจัดกระจายเลยนะคะ แต่พอมีกล้องก็คือจะเรียบร้อยนิดนึงอะเนาะ <laughs> เริ่มเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเราทำอะไรบ้างคะ
ครับผม แล้วก็มาตรวจเช็คช้างครับผม ดูโซ่ดูหลักช้างดูอะไรครับผม
อืม
แล้วก็โยนหญ้าหญ้าก็ประมาณสองทุ่มนะครับผม
สองทุ่ม
โยนหญ้าให้ช้าง
อ๋อ
กี่คนครับที่มาอยู่ในแต่ละวัน
แล้วแต่เวรครับผมวันหนึ่งก็สองคนวันหนึ่งก็สามคน จะมีประมาณสิบกว่าชุดจัดกัน
อืม
ตกเดือนหนึ่งก็เข้ากันละคนละสองสองสอง
อ๋อ
สองคืนอันนี้คือเราได้ทำอะไรให้ช้างหรือยังคะมา
คืน ก็ทยอยโยนหญ้าแล้วครับ
อ๋อทยอยโยนหญ้า
อืม
ใกล้ละใกล้ละ
ไปบ้างแล้ว
ใกล้จะโยนละ
หมายถึงกี่แหล่งกี่เชือกกี่หลักใช่
กี่หลัก อือฮึ
อ่ากี่กี่หลักครับที่ต้องโยนให้
โดยประมาณช้างงาตรงเนี้ยค่ะ
ทั้งหมดมีประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบหลักหรือว่ายี่สิบเชือกนะคะช้าง
ใช่ไหมยี่สิบหลักครับผม ยี่สิบเชือก
ก็ถือว่าเยอะนะครับเนาะยี่สิบหลัก
เยอะมากค่ะ ก็คือในบริเวณที่เราได้ให้ดูไปตอนบ่ายเนาะว่าอ่าบริเวณใกล้ๆกันก็จะมีหลักมัดช้างนะคะ
ครับ So right now we arrive at the area and we're gonna go to check the elephant in the night time with uh, two mahouts that take a responsibility for today.
อือฮึ
And actually they have three,
อือฮึ Yes.
but he's go to help <laughs> the camera girl, cameraman <laughs> to hold the light uh, to make us to get bright for tonight.
Camera girl. <laughs>
<laughs> Yeah, four of us. So we just interview a little bit like uh, for the question, how many times that you give the food to an elephant and how many people that they do it in every day.
อือฮึ อือฮึ
So all of the elephant in here, they have like a twenty elephants.
อือฮึ
So it's gonna be have like a two or three people that go to take care of the elephant and also throw the food to the elephant in each area.
อือฮึ อือฮึ
That is the answer that they reply to us.
อือฮึ และเชือกแรกนะคะที่เราจะมาดูแลในเรื่องของโซ่นะคะ อุปกรณ์ที่ดูแลน้องช้างในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าบริเวณนี้ช้างงาคือหลายเชือกมาก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใส่จะแคระแล้วก็ใส่โซ่ไว้เพื่อความปลอดภัยของน้องช้างทุกเชือกรวมถึงการที่พี่ควานจะมาดูแลในเวลากลางคืนด้วยนะคะ
ครับ Due to uh, this is the first elephant that get uh, like uh, is very close to us. Now the first one, he is, is very big, and we maybe like I have seen him before in like a some episode of our channel, and he's quite naughty and also sometimes he like uh, aggressive.นะ So both of them is not the own mahout, not real mahout of this one. So they won't get close.
อือฮึ
Don't get too close. Just make sure like uh, they can throw the grass to the elephant easily.
พี่แจ๊คคะอันนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราต้องให้เชือกไหนกี่มัด
อ่า
วันเขาจะจัดไว้ให้ครับผม
อ๋อ
อยู่หน้าหลังหน้าช้าง
อ๋อ
อ๋อเขาจะวางไว้ให้หน้าช้างเรามีหน้าที่แค่โยนไว้ให้
ควานแต่ละละท่านจะเตรียมเตรียมไว้เลยตั้งแต่ก่อนจะกลับบ้าน
อ๋ออันนี้ก็คือทั้งคืนก็จะกินได้เท่านี้เมื่อกี้ให้ลูกกบไปประมาณกี่มัดคะ สี่ห้ามัดห้ามัดโดยประมาณอ่าสำหรับน้องลูกกบนะคะ
ห้ามัด ห้ามัด So five bundle that serve to him นะ
อือหือ และเชือกนี้คือ
พลายทาง
พลายทางครับผมพี่อำนาจส่องช้างให้แฟนเพจเราดูหน่อยฮะไกลได้อยู่ครับบ่เป็นหยังหมายถึงควานเนี่ยบ่เป็นหยังแต่เฮาเนี่ย
อืม นั่นน่ะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ไม่ได้ So the second one that we arrived to him over here, he's very beautiful tusker and big one.
เออ อือฮึ
This is the elephant named Plai Tang. And the who said like uh, we can get closer.
อือ ฮึ
It's not same as the first one we've seen.
อือฮึ
It's maybe because like uh, he's quite gentle
เจนโชอือฮึ
uh, and like a good obedient with the mahout. And this one we already served five bundle.
อือฮึ
One, two, three, four, five. Yes, five bundle
อือฮึ
that served to him.
สำหรับเชือกนี้นะคะพลายถ่างก็ได้หญ้าจำนวนห้ามัดเหมือนกันกับลูกกบเลยนะคะอ่าจำนวนพอๆกันเชือกนี้ก็จะเห็นงาสวยงามแล้วก็มีลักษณะทางออกเหมือนชื่อของเขานะคะน้องช้างรุ่งเรืองนะคะเพิ่งหายจากอาการตกมันก็จะมีการคุมอาหารอ๋อสุพรรณเคนอยู่ในช่วงเวลาเพิ่มน้ำหนักเหรอคะสุพรรณเคนได้กี่มัดคะแปดมัดนะคะก็
พลายทาง อันนี้มีกี่มัดเอ่ย สุพรรณเคนนี่ก็จะลักษณะจะตัวจะสลิมกว่าทุกเชือกที่เราเดินผ่านมาเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็จะดูแบบสลิมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าผอมมากนะเพียงแต่ว่าเขาดูสลิมกว่าเชือกอื่น
แม่นแม่นแม่นอาจจะเป็นชนิดแบบกินแล้วก็ไม่ไม่อ้วนหรือเปล่าเหมือนคนกินไม่อ้วน
เหมือนนิ้งหน่องหรือเปล่านิ้งหน่องก็คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
<laughs> เออ
สุดหล่อของเรานะคะพลายบุญมีนะคะหนุ่มล่ำของเรานะคะหนึ่งภารกิจนะคะของพี่ควานที่จะต้องมาเข้าเวรทุกๆวันเลยนะคะจะมีพี่ควานสลับสับเปลี่ยนมาเข้าเวรแบบนี้วันละประมาณ
ใช่ครับ
สองถึงสาม ท่านนะคะที่จะมาดูแลช้างตอนกลางคืนก็ช้างประมาณยี่สิบเชือกนะคะที่จะดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยของโซ่จะแคระต่างๆรวมถึงการให้อาหารมื้อดึกกับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ ยี่สิบเชือก ใช่ พี่ควานก็นอนที่นี่ด้วยเนาะนอนที่นี่เลย
ใช่ค่ะนอนนอนใกล้ๆบริเวณที่น้องช้างอยู่นี่เลยนะคะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของการจัดการการเลี้ยงช้างงานะคะของที่นี่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะคะซึ่งเราก็จะได้เห็น
ครับ
ความดูแลเอาใจใส่นะคะ ของพี่ควานทุกๆท่านเลยที่มีให้กับน้องช้างตั้งแต่เช้าตรู่มากๆนะคะ
ใช่ครับ
ประมาณหกโมงกว่าเนี่ยพี่ควานเขาก็จะถึงหลักแต่ละหลัก
ใช่
แล้วก็ทำความสะอาดหลักต่างๆนะคะ รวมถึงพาน้องช้างทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ
ออกกำลังกาย
การเช็คตรวจสุขภาพ
อา
ผิวหนังร่างกายอวัยวะต่างๆนะคะ รวมถึง
การเลี้ยงในป่าด้วยอา
ใช่ค่ะ การพาน้องๆไปพักผ่อนในป่านะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็
ใช่ครับ
กลับเข้ามาในหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแลกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ
ตอนกลางคืน <laughs>
ประมาณ สองสามทุ่มนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ติดตามกันวันนี้ก็ได้เห็นวิถีชีวิตของพี่ควานกลุ่มที่จะดูแลช้างงาซึ่งถือว่าเป็นช้างกลุ่มพิเศษเนาะที่เราใช่ค่ะที่เราจะต้องให้การดูแล
ใช่ครับ พี่ควาญพี่ควาญก็ต้องมี มีทักษะพิเศษด้วยแล้วก็การดูแล
ใช่ค่ะสำหรับกลุ่มช้างงาเราจะพูดกันเสมอว่า หนึ่งเลยนะคะพี่ควานต้องมีใจกล้านะคะ
ใช่ครับ
เพราะเราเองเรายังกลัวเลยเนาะแล้วก็พี่ควานเองเขาจะต้องมีในเรื่องของเทคนิคในการดูแลช้างแต่ละเชือกซึ่งก็นิสัยไม่เหมือนกันอีกนะคะใช่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์นะคะรวมถึง
ใช่ครับ ความกล้านี่ก็
ใช่
สำคัญมาเป็นอันดับแรกก่อนเลยเหรอ
อันนี้สำคัญ สำคัญจริงๆค่ะคนที่จะมาดูแลช้างงาแล้วก็ใจรักด้วยเนาะรักช้างดูแลช้างเงี้ยนะคะใช่
เนาะ ใช่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามี ถ้า ถ้าเป็นช้างเพศเมียในการจัดการจะจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะ จะง่ายกว่าใช่ค่ะ
จะง่ายกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับนิสัยเขา ดังนั้นอาหารการกินแบบเนี้ยมีส่วน
ใช่ ใช่ค่ะสำคัญในการที่จะกำหนดพฤติกรรมของช้างนะถ้าเราเห็นกลุ่มช้างงากับช้างเพศเมียก็คือต่างเลยแหละจำนวนพี่ควานที่ดูแลนะคะก็จะแตกต่างใช่รวมถึง
เนาะ ครับ ต่างกันเลย อา สไตล์การดูแลด้วย
ใช่อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการดูแลก็จะแตกต่างกันนะคะนี่ก็จะได้เห็นกันเนาะว่าเป็นความแตกต่างอย่างไรก็
<chuckles> ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสเราหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะช้างกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้รับความสนใจแล้วก็ได้เปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเท่าที่เราเคยแอบเช็คกันแบบคอมเมนต์ใดๆนะคะในเรื่องของรูปของช้างงาเนี่ยก็จะมีแฟนคลับอยากเข้ามาดูเยอะมากก็หวังว่าวันนี้จะได้มีความสุขกับการรับชมเรื่องราวของช้างงาแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ควานของเราด้วยนะคะ
ทั่วไปเนาะ ครับ Okay, right now we can see the mahout routine that come to take a responsibility with the elephant in the overnight, like I I mean in the night time like this.
อือฮึ
So for me, I think it's quite interesting and it's very rare to find it in another place because most of the male elephant gonna have the uh, like uh, the safe place, and also some of them maybe in the secret pit that we couldn't approach now.
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
But for today, we have very good chance to come to see each elephant, and they stay like uh, in the nighttime is very relaxing,
อือฮึ อือฮึ
and also they happy when they like uh, have the grass.
อือฮึ
Some of them maybe need to increase the grass for like uh, their weight, but some of them need to like uh, reduce for their weight too.
อือฮึ
Don't need to get too fat. So it's very nice for tonight and like a great take care for the mahout, three of the mahout for tonight.
อือฮึ อือฮึ
So it's very like a special thank
Yes
and thank for them นะครับ
โอเคแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกับรายการตามติดชีวิตช้างแอศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางได้ใหม่นะคะใน
ครับ
อี พี หน้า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 
ถัดไป <laughs>
หวังว่าจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมติดตามแฟนเพจของเรารวมถึง YouTube Channel ด้วยแล้วก็
ครับ
Instagram ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ